วัสดีครับ ยามเย็นนะครับ นะครับ มาเบิ่งเด็กน้อยครับ กินหญ้าอีหยังเขาเอิ้นหญ้าอีหยังครับ
ลาเวนเดอร์
เออยาวินเดอร์ มันเป็นแบบไหนครับยาวินเดอร์นะครับ นี่ครับยาวินเดอร์ ประมาณนี้เลย
ลาเวนเดอร์
ลากับลูนะครับสวัสดีนะครับเบิ่งเด็กน้อยนะครับบรรยากาศนะครับ ที่สระใหญ่นะครับ วันนี้
อืม
กะว่าเป็นบันไดนะครับ ก็อ้อมนะครับ นะครับบรรยากาศได้ดีนะครับโอ้แจ่มเลยนะครับ ดูนะครับโอ้ แจ่มแจ่ม เราไปดูปลากันครับ มาดูปลากันนะครับ อีกฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างโดมนะครับ ที่บัวใหญ่นะครับ หน้าสระใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
อยากดูว่าแบบจะได้แบบว่าขาแข็งนี่เลยเราไปคนละสูตร
นะครับเพิ่นมาให้หัวอาหารปลาครับเพิ่งดู ริมตลิ่งนะครับ บรรยากาศดู แจ่มเลย นะครับ ตลิ่งนะครับดู สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ บรรยากาศนะครับ กะมาเบิ่งยามเย็นนะครับ ที่สระใหญ่นะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ บรรยากาศนะครับ ฝั่งนั้นเขาจะสร้างโดมนะครับ ของหน้าสระใหญ่นะครับ ออกมาจะเป็นยังไงครับ ก็เข้าว่ามีดอกบัวด้วยนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ คอยดูการติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนทางฝั่งนู้นนะครับ วินเดอร์สวยนะครับ
ขนม
จุๆเลยนะครับ วันนี้ ดูดูดู
ดาบไลเซเบอร์
สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยดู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 
ลูกชิ้น
เออ นะครับ
อ๋อ
ดูนะ
ตามหนูมานี่ก่อน มานี่มานี่ ไม่อยากไปตรงนั้นไปให้ปลา ให้ปลามันกินทีละชิ้น ปลา
เดี๋ยวกลับไปดูกันนะครับ
เอ ปลาเอ้ยเอา เอาเงี้ย เย็น เย็น